ขออนุญาตครับระยะนี้ผม ไปใส่บาตรพระเห็นมีคนเอาเงินใส่บาตร มาก ที่ออกมาจากวัดหน่อยก็เห็นมี แบงค์20ใส่อยู่ในบาตร อยู่ตั้งหลายอันเนี่ย แบบเนี้ยพระก็ผิดคนใส่ก็ผิดใช่ไหมครับ
คนใส่ ไม่ได้มีความผิดนะผิดที่ภิกขุไง ผิดที่ใครรักษาข้อวินัยอะไร แล้วไม่รักษาวินัยข้อนั้นคนนั้นก็ผิดไง เพราะวินัยข้อเนี้ย มีสำหรับภิกขุ ไม่ได้มีสำหรับฆราวาส นะ เพราะนั้นฆราวาสเนี่ยบริโภคกามคุณ พระเจ้าบอกกามคุณห้าเนี่ยสมควรแก่ผู้ใดเงินทองก็สมควรแก่ผู้นั้น ใช่ไหม ก็มันก็เหมาะสมกับฆราวาสแล้วไง แต่ฆราวาสก็ต้องรู้ว่า ภิกขุเนี่ย หลีกออกจากกามคุณห้า หลีกออกก็ต้องมีกรอบ ใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่จะใช้ยังไงใช้ผ่านไวยาวัจกร นะผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์ ฆราวาสที่อยู่ช่วยเหลือภิกขุเนี่ยจะเป็นผู้ทำแทนให้นี่เป็นพุทธานุญาต นะ อย่างเมธนกานุญาตก็บอกมีอยู่ข้าบดี นะ ที่มีข้าบดี บางคนเนี่ยมีศรัทธามอบเงินทองไว้กับกัปปิยการกนะ ให้เธอเนี่ยยินดีของนะ จากกัปปิยการกนั้นได้ นะ นั้นผู้เจ้าอนุญาตแต่มีเงื่อนไขแค่นั้นเอง แล้วก็อีก วินัยข้อหนึ่งก็บอกอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดี ซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดี เป็นนิสักคียปาจิตตี นี่ไง นั้นภิกขุเนี่ยรับไม่ได้ให้รับไม่ได้หรือยินดีที่เขาเก็บไว้ให้ไม่ได้ นะ อีกข้อหนึ่งก็อันหนึ่งภิกขุใดถึงการซื้อและการขายมีประการต่างๆเป็นนิสักคียปาจิตตี อีกข้อหนึ่งก็อันหนึ่งภิกขุใดถึงการแลกเปลี่ยนด้วยรูปิยะมีประการต่างๆเป็นนิสักคียปาจิตตี นะ เนี่ย 3-4 ข้อเนี่ย แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่ บอกว่า ให้ภิกขุชี้ไวยาวัจกร ในนิสกีปาจิตตีข้อที่10ที่พระราชาส่งทูตมา มอบเงินให้กับทูต ให้มา ทำจีวรให้กับภิกขุ พอทูตมาถึงภิกขุ ทูต กลับไม่หาจีวรเอาจีวรมาถวายภิกขุ แต่ดันมอบเงินให้กับภิกขุบอกอ่ะเนี่ยทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรนำมาเฉพาะท่านขอท่านจงรับทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรนั้น ภิกขุก็บอกว่า ปฏิเสธพวกเราหาได้รับทรัพย์สำหรับจับจ่ายจีวรไม่พวกเรารับแต่จีวรอันเป็นของควรโดยการ นี่อยู่ในปาฏิโมกข์เลย ภิกขุทุกรูปต้องท่องได้นะที่ท่องปาฏิโมกข์ได้ก็จะรู้นะ ทูตไม่สำเร็จประโยชน์ทำยังไง ก็จะถามว่า ก็ใครๆผู้เป็นไวยาวัจกรของท่านมีหรือ ใครๆมีไหมที่เป็นผู้ทำกิจธุระแทนท่านได้ นะ ผู้เจ้าก็ให้ถามภิกขุว่า ภิกขุต้องการจีวรไหมล่ะ ถ้าภิกขุต้องการจีวร พึงแสดงชนผู้ทำการในอาราม หรืออุบาสก ให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่า คนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลาย ให้ชี้ ทูตนั้นเข้าไปหาไวยาวัจกรนั้นสั่งให้เข้าใจแล้ว ก็เข้าไปหาภิกขุแล้วก็บอกอย่างนี้ว่า คนที่ท่าน บอกว่าเป็นไวยาวัจกรนั้น ข้าพเจ้าสั่งให้เข้าใจแล้วท่านจงเข้าไปหา เขาจักให้ท่านครองจีวรตามกาล ภิกขุต้องการจีวรอยู่เข้าไปหาไวยาวัจกรแล้ว ทวงอยู่เตือนอยู่ 2-3 ครั้ง ยังไวยาวัจกรนั้นให้จัดจีวรสำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนั้นนั่นเป็นการดีถ้าให้สำเร็จไม่ได้ ให้เข้าไปยืนนิ่งต่อหน้า4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้งเป็นอย่างมาก เธอยืนนิ่งต่อหน้า4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้งเป็นอย่างมากนะยังจีวรนั้นให้สำเร็จได้การให้สำเร็จได้ด้วยอย่างนั้นนั่นเป็นการดีถ้าให้สำเร็จไม่ได้เธอพยายามให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นยังจีวรนั้นให้สำเร็จเป็นนิสกิยปาจิตติปรับอาบัติภิกขุ พยายามเกินประมาณ ดังนั้นผู้เจ้าให้พยายามด้วยวาจาได้สูงสุด3 ครั้ง พยายามด้วยกายสูงสุด6 ครั้ง จากนั้นถือว่าจบละถ้าไม่ได้ถ้าได้ก็ดีไป อย่างนี้เนี่ยมีบัญญัติหมดนะ
ตกลงเรื่องที่ผม กราบเรียนถาม พระเป็นอาบัติปาจิตตีย์ที่รับเงินทองจาก
ใช่
นั่น
ใช่และเงินทอง
เป็นเรื่องของพระเลยนะ
เป็นเรื่องของภิกขุแล้วก็เงินทองเรียกว่าเป็นนิสกีคือเป็นของที่ผิดต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ ต้องเปิดเผยต่อสงฆ์อย่างนี้